สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA 5 Online นะครับ ก็คือวันนี้ที่มาเล่นเนี่ยเห็นว่าเขามี patch ใหม่มา ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่า patch ใหม่ที่ว่าเนี่ย เป็นโหมดแบบไหนกันนะครับ โอเค เรามาข้างนอกนะฮะจะสังเกตได้ว่าถ้า patch ใหม่เนี่ยมันจะมีจุดสีชมพูครับเนี่ยนะจุดที่มันกระพริบอยู่นั่นก็คือจุด ใหม่ ที่เขาได้อัพ patch มาให้นะครับ เดี๋ยว วิธีการก็ง่ายๆเข้าแผนที่ อ๋อมีใกล้ อพาร์ตเมนต์เราด้วยครับเดี๋ยวเรา ไปใกล้สุดนี่แหละ คือที่จะไม่พยายามไปไกลๆเพราะว่า <laughs> กลัวโดนดักยิงก่อนนะ <laughs> จริงๆเราก็มีรถนะแต่ไม่อยากเอารถไปเสี่ยงเดินไปก็ได้วะวิ่งเนี่ย วิ่ง อ๋อเนี่ยแค่นี้เองโถ่เอ้ยต้องขับรถก็ได้ วิ่งมาก็ยังถึง ฮะใครอะไร อย่านะอย่านะ อย่า โอเคให้กด เอ็ด รู้สึกว่าจะเป็นโหมดแข่งรถนะ ชิบหายแล้ว อินไว้ เชิญเพื่อน โอเคเชิญแม่งมาให้หมด เฮ้ยใครแรง 8,000 วะน่ะ 8,000 หรือ 9,000 วะ โหแม่เจ้า มันเล่นได้ยังไงวะ แรงขนาดนี้ คือทั้งชีวิตมึงเล่นแต่เกมนี้เกมเดียวโอ้โหนี่ยอม โอ้นี่ไงมี โอ้ โห แจ๋ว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  โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วย จ้าบไปเลยทีนี้ เราใส่ชุดเราขับเนี่ยนะครับ โอเค confirm จ้า continue เดี๋ยว ไอ้นี่เป็นใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมึงส่งโจ๊กเกอร์มาด้วยเหรอโอ้โห ดูแต่ละคน โอ้โห มันส่งคนโหดๆลงมาทั้งนั้น โอ้แม่เจ้า โอ้นี่เราครับ ไปเลยวู้ โอ้โห แต่ละคนโคตรปกติเลย <laughs> มา ทำไมเสียงเครื่องยนต์มันน่ากลัวจังวะ จะไปรอดไปเนี่ยโอ้โหแล้วอยู่เลนหนึ่งเลยฮะ กูไปเลยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยอย่าแซงอย่าแซงนี่ขอกูขอละ เฮ้ยโอ้โหดูมันชนกู โอ้โหนี่แทบไม่ต้องขับไปเลยมันดันให้กูเลยโอ้โหโอ้โหดู เฮ้ยอย่าดิวะ โอ้โหดูมันชนดูมันชน โอ้โหมันชนจนแบบ โคตรแบบ โอ้โหนี่เขาแข่งกันอย่างนี้เหรอเนี่ย โคตรเดธแมทเดี๋ยว ที่10เลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไปแล้ว ถึงไหมถึงไหมถึงไหมเย็บถึงด้วย ไปเลยจ้า ขอละ อย่าชนกู ชนมาได้ ชนมาอีกแล้ว โคตรมี น้ำใจ เป็นนักกีฬาจริงๆโอ้โห ที่8เลยครับ จังหวะนี้ ผมพูดตรงๆแล้วผมไม่เคยเล่นโหมดนี้มาก่อน การเบรกมือมันเบรกยังไงวะเบรกชิบหายแล้ว ดิฟเบรกมือ เฮ้ยอย่าดิวะ ชนเหรอชนเหรอโอ้โหหมุนเลยหมุนเลยหมุนหมุน ได้เดี๋ยวหาโอกาสก่อน มีระเบิดให้ปาไหมอ๋อไม่มีใช่ไหม อย่าชนอย่าชน มาจะยังไงก็ช่าง ไปแล้ว ไม่สนแล้วอะไรจังหวะนี้ ไปเลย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  เอามาจอดเลยตรงนี้เราไอ้ป้าเอ้ยอยู่ดีๆก็จอดโอ้โห Speed up โอ้โห โอ้โหที่7แล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหยังไงวะเนี่ย ไกลไหมเนี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่า มา อย่านะอย่านะ ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอียงอย่าเอียงโอ้โหอย่าเอียง <laughs> โคตรมันอะเดี๋ยวโอ้โหมี ยูเทิร์นด้วยครับชิบหายแล้ว เอ้ยอย่าล้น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  จริงๆมันมีวิธีการ drift อยู่แต่ผม drift ไม่เป็นครับ <laughs> อะไร เมื่อกี้เหมือนเสียงไซเรนตำรวจด้วยหมายความว่าเยี่ยงไร คงไม่มีแบบว่าตำรวจมาจับด้านหลังอะไรอย่างงี้นะ โอ้โหมันมี speed ให้ลงน้ำด้วยใครจะไปกดล่ะครับ โอ้โหมีคนนึงเข้า เดี๋ยวโอ้โห ตก ตกเร็วเร็วโอ้ที่8เลยแม่เจ้าไอ้นี่ก็ชนเหมือนกันละ ไอ้คันนี้อีกแล้วนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยทำไมกูต้องเจอคันนี้ตลอดเลยวะ บีบแต่บีบแต่ Speed มึงไปซ้ายกูไปขวามา อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น โอ้โหแม่งมาทาง แม่งยังไวกว่าอยู่ดีวะเอาไงดีวะ มัน drift ยังไงวะ มันต้อง drift ได้สิ จับ วันที่7แล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ มา ชิบหายแล้วอย่านะ อย่าชน ซิ่งไป ไอ้รถสีดำมันยังอยู่ข้างหลังเราอยู่เลยอะให้ตายเถอะ ไปแล้ว speed แล้วพุ่งแล้วเว้ย โอ้โหมาได้ครับจังหวะนี้ เอ้ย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 กูแซงแล้ว ไปไงล่ะ ไงที่6ครับครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันชนไอ้สัสเอ้ย ไปเร็วเร็วเร็วรีบมาเร็วโอ้ที่8เลยมาถึงที่8คุณพระ อย่า มาถึงที่8เลยครับแม่งเอ้ย ปล่อยรถคันนั้นคันเดียวเลย ไปเลยอู้ไอ้นั่นตกพื้นชิบหายแล้วไปเลยเว้ย ไปแล้วจังหวะนี้
It's a mess. You don't want to be there. I recommend going to
โหที่8เลย ใครมั่งได้ที่1วะ ไอ้ตำรวจ มันได้เหรอวะ โอเคคราวนี้เรามามอไซค์กันบ้างครับ เราสามารถเข้าไปดูหน้าตาแต่ละคนได้อันนี้ตัวผมนะ อันนี้โอ้โหแรง3จะสู้เขาได้ไหม507โอ้โหดูมัน ระดับ เฮดโปรยัดเค ยัดโอ้โห นี่ <laughs> มึงยังอยู่อ่ะ โจ๊กเกอร์ <laughs> คราวนี้มอไซค์ครับ สีอะไรดีฮะสีอะไรที่มัน เป็น สิริมงคลสีแดง ไม่เอาฮะ ส้มเดี๋ยวฮะ อ๋อเปลี่ยนชุดได้ด้วย เราไม่เอาชุดเดิม เอ้ยแต่ชุดเดิมมันจะแบบถ้าชุดเดิมของเรามันจะดูแบบมันจะดูพลิ้วไงพลิ้ว มันเกี่ยววะ ใส่หมวกไหม ไม่ใส่ครับ <laughs> เราไม่ใส่ <laughs> ไปพร้อมนะครับ โอ้โหดูแต่ละคนครับ โอ้โหหน้าตานี่แบบไอ้นี่ใส่หมวกกันน็อกไม่เห็นหน้า โจ๊กเกอร์ไปไหนนี่ไงโจ๊กเกอร์ <laughs> มึงเอาซะเหมือนเลย โอ้โหนี่ใครเนี่ย มึงส่งสัตว์ประหลาดมาแข่ง คุณพระ มา โอ้มีคนไม่ใส่หมวกเหมือนเราด้วยฮะโอ้มีประมาณ 3-4 คนเลย มา บิดแล้ว เลนหนึ่งเลนหนึ่ง ไปแล้วเว้ย วู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งชนอะ ทำไมมันชอบหาเรื่องชนตลอดเลยวะ เดี๋ยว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  เฮ้ย เอาไอ้ ไปแล้วเว้ย อย่านะอย่านะอย่านะอย่าชน นั่นแหละเยี่ยมบินไปเลยเพื่อน จังหวะนี้เลี้ยวสิจ๊ะ โอ้โหโอ้โหไม่ล้มไม่ล้มโอ้โหไม่ล้มครับ อย่าอะไรอะไร เอ้ยเริ่มดิฟไปแล้วครับจังหวะนี้ มันขึ้นสีฟ้าเหรอขึ้นสีเหลืองเว้ย ไม่โดนด้วยมา ขึ้นตรงนี้แหละมาดิมา อ้าวไปผิดทางแล้วเพื่อนกูที่5แล้ว อ้าว เฮ้ยอย่าชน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  เดี๋ยวโอ้โหถ้ารักษาตำแหน่งนี้ไว้นี่ถือว่าดีมาก เดี๋ยวจำได้ว่าตรงนี้มันจะหล่นไม่หล่นแล้วครับ อย่าให้โดนหลอก เดี๋ยวเอ้ยโอ้โหมีคนแซงไปซึ่งหน้าต่อหน้า เดี๋ยว โอ้โหแม่งดิฟ แม่ง warp ได้ warp ไปดิจิตอล ที่6อีกแล้วแม่งเอ้ย อย่าให้มีใครแซงเราไปมากกว่านี้เลยนะครับ มา ไปแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โหเงียบมากแสดงว่า <laughs> ทิ้งระยะห่างพอสมควร โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยอย่าล้มนะอย่าล้มขอ มา เฮ้ยบินแล้ว โอ้โหลอดช่องลอดช่องเบรกลอดช่อง ขึ้นแจ๋ว speed เลย แจ๋ว คราวนี้อะไรวะเฮ้ยโอ้โห ลืมไปเลยไอ้บ้าเอ้ย อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม อย่าล้มอย่าล้มชนอีกโอ้ยบ้าเอ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว อย่านะอย่าขอละ ที่6เว้ยโอ้ยกหน้าโอ้โหเข้าเส้นชัย โคตรเซ็งเลย ได้ที่6ครับ ขึ้นจากที่8เป็นที่6โอ้โห โอเค เดี๋ยวมาลอง กันซะอีกด่านหนึ่งแล้วกัน โอ้โห ดูรถ เดี๋ยว ให้กูใช้คันนี้ด้วย <laughs> บังคับให้ใช้คันนี้ด้วยครับ โอ้โห แล้วมีแค่2สี เอาสีเขียวดีกว่าครับ เอาเปลี่ยนชุด เราไม่เปลี่ยนชุดเดิมเนี่ย โอเค ผู้เล่นแต่ละคนนี่ก็ คนนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมนี่ตัวหายเหรอโอ้โห เดี๋ยวนะนี่หมอนี่เหรอโอ้ยหมอนี่นะเอง คนที่ดูหน้าทางน่ากลัวน่ากลัว มันอยู่ข้างๆกูนี่เองจิบหายแล้ว โอเคกด ready ไปครับ ดู คน ตัวหายมันทำได้ยังไงวะตัวหายครับ ใส่หน้ากากตัวหาย สงสัยใส่ผ้าคลุมล่องหน มา วู้โอ้โห บิด เตรียมบิดเลย ไปแล้วเว้ย โอ้โห3รอบครับชิบหายละ โอ้ รถงี้มันหมุนง่ายด้วยเนี่ยนะถ้าชนทีนึงนี่คือไปหมดเลยอะ นี่ไงชนกูกิ้งเลยไอ้ป้าเอ้ย อย่า ชนเกะกะเกะกะ มาวะมาว่ะ G7 แล้วเว้ย เฮ้ยโถมัน เฮ้ย มันจะหมุนง่ายเกินไปละ เอ้ามีคนโอ้โหวาร์ปมา2คันโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วลูกบอลนี่คือ ไม่นะอย่านะเว้ย อย่ามาลงระเบิด โอ้โหซิ่งกันน่าดู ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้โอ้โหระเบิดด้วย โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยมันสู้กันเว้ย มันสู้กันเว้ยปล่อยให้มันสู้กัน <laughs> ปล่อยให้มันสู้กัน <laughs> ตัดหน้าแบบดื้อๆโอ้โหรอบ2ครับ เฮ้ยยังมีโอกาส ที่7ครับตอนนี้ ปล่อยให้มันสู้กันไป2คนนะครับ โอ้โหมันบิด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 เลี้ยวมันบิดเลี้ยวโอเคโอเคโอเค โอ้ยมันเฮ้ยมันตามมาติดๆเลยว่ะชิบหายแล้วเฮ้ยมันจะแซงแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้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 อย่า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  โอ้โหชนกูอีกโอ้โหชนเข้าไป ที่7ไปแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยที่7แล้วเว้ย เฮ้ย มา โอ้โหดิฟดิฟดิฟอีกแล้วอย่าหมุนอย่าหมุนไม่ชอบการหมุน หมุนแล้วมันมึนหัว เฮ้ยมันติดเว้ยมันติดเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอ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 ้ยแม่งชนแม่งชนว่ะ เอาว่ะ มาว่ะเอาดิเอาดิเอาดิเอามึงชนกูเหรอไอ้เชี่ย หล่นน้ำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ชนได้เข้าที่เข้าทางเหลือเกิน โหดมาก อยากแซงคันนี้ให้ได้จังเลย จะแซงมันได้ไหมเนี่ยอย่างน้อยก็แซงให้ขึ้นมาเป็นที่6มันต้องมีจังหวะบ้างละหน้าแต่ว่ามันยังทิ้งระยะห่างเราขนาดนี้ เฮ้ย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 วู้มาแล้ว เอาเว้ย ไปแล้วเว้ยวู้ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยหมุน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 ขับไป ที่6ที่6กูต้องที่6ที่6อีกแล้วเหรอ ไป เย้ โอ้โห ที่6อีกแล้ว ถือว่าใช้ได้ <laughs> ใช้ได้มากเลย อ้าว <laughs> โคตรบ้า นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม <laughs> ครับก็ทำการ รีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ <laughs> สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปซื้อมาเล่นดูได้นะครับแหม เกมนี้เขามีการอัป patch อยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าตัวเกมจะปล่อยมาเป็น ระยะเวลา เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ <laughs> เขาก็ยังมีการอัป patch มาเรื่อยๆนะครับให้สำหรับ พวกที่ชอบเล่นนะครับ โอเค คลิปของผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วจ้า